สวัสดีครับ โอ้ยได้ออกมาข้างนอกแล้วเพื่อน ดูดอกไม้ เห็นปะคะ ฟ้าชุ่มชื่นฝนตก เห็นปะคะดอกไม้สวยๆเห็นปะ ดอกอันนี้ของคนว่าก็กินได้เนาะค่ะเป็นยาเอาไปทำยาเนาะค่ะ เห็นปะคะสวยมากเลยจ้า วัดก็เท่า นี่ค่ะดอกไม้สวยๆป่า จอดรถไว้นู่น ไปพากันไปดูเห็ดเนาะค่ะเลาะป่าหาเห็ด ว่าจะมีเห็ดบ่นะคะ ไปจ้ะ เจอเห็ดอะไรเพื่อนๆนี่ค่ะ คล้ายๆเห็ดแพพีชเนาะแต่เราบ่เก็บเอาดอกเด้อถอนให้ดูแม่น เห็ดแพพีชใช่ไหมฮะ แต่เราก็บ่กินดอกค่ะ เขาเรียกเห็ดอะไรดีล่ะลืม เจอแล้วเห็ดเริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆดูเพื่อนๆเขาตัดต้นสนแต่เขาก็ปลูกไว้ค่ะแต่ไม่รู้กี่ปี มันจะใหญ่ <laughs> ดูค่ะโล่งหมดจนจำทางไม่ได้เลยค่ะ ไปต่อค่ะแล้วเดี๋ยวเฮ็ดอะไรจะถ่ายให้ดูเนาะค่ะเนาะ ว้าวเพื่อนๆคุกมาโอ้ชื่น ดอกไม้สวยมากเลย เนี่ยบางคนเขาก็ปลูกไว้กับบ้านเนาะค่ะแต่ว่าบางคนก็ว่าเป็นพิษเนาะค่ะ ว้าวสวยอยู่ วันนี้จะให้ได้เฮ็ดโน่ปะเนี่ย ดูค่ะสวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ว้าว นี่ค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ สวยๆนะ ชอบคลิปนี้กันเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าไม่มีเฮ็ดเราก็ ชมต้นไม้ดอกไม้ เสียงนกเสียงอะไรไปเนาะค่ะสวยมากเลยจ้า ไปต่อค่ะ มีแต่ดอกไม้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยปีนี้ ดอกไม้อุดมสมบูรณ์ดีค่ะเพื่อนๆดู เห็ดก็คือสิมีนะเนาะหมานๆอุ้ยเจอเห็ดอะไรเพื่อนๆ Steinpilz oder ja ne
Ja.
ฮะ ตัว
Noch erst.
อุ้ย เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งค่ะ เห็ดผึ่งดอกแรก
Ja, Steinpilz, klar.
จ้ะ แม่นบ่ค่ะ แม่นแล้วเนาะเห็ดผึ่งแม่นบ่ค่ะเนาะแต่ว่าหัวมันก็แปลกๆอ๋อสงสัยถูกน้ำ ว้าวคอยได้เด้อดอกเห็ดดอกแรกค่ะ แม่นบ่ฮึ <laughs> มีหมูวะเนาะแบบนี้ เห็ดผึ่งจ้ะ ใช่ใช่หอม แม่นละค่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ได้อยู่ นี่จ้ะ โอ้ยทาก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกปีพ.ศ. 21ค่ะ สุดยอดเราว่าเอ๊ะเดินกลับมาอะไรอยู่ใต้ไม้ นี่ค่ะสวยมากเลย แม่นแหละค่ะเนาะ ใช่ใช่แม่นละ แต่ว่าหัวนางเป็นนี่เอง ไปต่อจ้ะอาจจะมีคู่อีก เริ่มออกแล้วเพื่อนๆดีใจจ้ะไป ดูเพื่อนๆเลยทาก ปาดทากใหญ่ เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ๋ย ปาทิทูโลเห็ดใช่ไหม ตัวใหญ่ขนาดเนาะดู ใหญ่เบ้อเลย ทากตัวทากเฮ้ยสยืด เห็ดอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้เห็ดแพรเพ่ เนี่ย แต่ว่า <laughs> อุ้ยสเนกกี้ เห็ดแพรเพ่จะเห็ดเริ่มออกแล้วครับเพื่อนๆ ว้าวโกสแพรเพ่ มันเพื่อน <laughs> บาดเน่าเลยแต่ว่าดอกดีอยู่ค่ะ ดอกดีอยู่เนาะ แต่ยังไม่เคยกินสักทีเลยค่ะ ดอกงามมากเลยค่ะดู เนี่ยดอกสีชมพู เสียดายด้วยเนาะแต่เราบ่กล้ากิน ไปต่อค่ะปา Chicken of the Wood เห็นไหมคะเพื่อนงามจนวันหนอนเห็นไหมแมงอีนนกิน แมงจีนนกินโอ้เสียดายเนาะไป กินให้อร่อยนะจ๊ะ <laughs> ได้เพชรดอกเดียวสำหรับเพื่อนๆเอ้ย ก็เพชรก็เริ่มออกแล้วเนาะมันจะหายออกทีเดียวเลยก็ไม่ได้เนาะค่ะนี่ดอกนึงค่ะ เพชรเพิ่งหวานเลยเนาะค่ะเนาะแม่นั่นแหละ แต่เขาอยู่ใต้กิ่งไม้มันก็เลยดอกสีนี่นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ปี64ค่ะ <laughs> โอ้ยสุดยอดฟังเสียงนกเสียงอ้ายไปเนาะ นี่ค่ะโอเคแป๊บนึงนะคะ บริเวณป่าเนาะค่ะ เขียวสอุ่มพุ่มสบาย ดอกหนึ่งก็ดีใจเลยค่ะเด้อ รอยหนูเห็นนะแต่สวยมากเลยค่ะ สุดยอดถ้าได้อีกจัก3-4ดอกเนาะค่ะเนาะไปต่อค่ะ เห็ดอะไรเพื่อนๆนี่เหมือนพี่หนูบอกว่าเห็ดอะไรที่ว่า แกบอกว่าที่ว่าพ่อใหญ่แล่นแน่นพากินนะเนี่ย แต่ก็ไม่กล้าเก็บเนาะค่ะ <laughs> เสียดายเนาะ โอ้ยเห็ดอะไรไม่รู้อ๋อเห็ดอันนั้น เห็ดหนาทั่ว ว้าวเจอเห็ดผึ่งแล้วแต่ว่าโอ้ย ดูนี่อีกดอกนึง ว้าว เห็ดผึ่งมาแล้วค่ะเพื่อนๆดู ดูสิคะ อุ้ย ดูถึงมันไม่สวยแต่ก็โอเค ตัดขาที่บ้านเอานะคะ เห็ดอะไรอีกเนาะนั่น อุ้ยนี่เห็ดไข่จ้ะ เฮียอีฟุนดัน อุ้ยเห็ดไข่จ้ะสองดอกแม่นบ่ แม่นแล้วเนาะ เดี๋ยวสิดมโดนเดี๋ยว ว้าวเห็ดไข่เห็ดผึ่งจ้ะ มีอีกบ่ ฮะไม่มีกลิ่นว่ะ เห็ดดินบ่ นี่ แม่นแล้วเนาะเห็ดไข่แล้วเนาะ โอ้ยแต่ก็บ่แน่ใจเด้อค่ะ นี่สิเชอ เนี่ยคล้ายๆเห็ดไข่จนเพื่อนแต่ฉันบ่กล้า แมนอยู่ตัว แม่นแล้วค่ะ แต่ตัวนี้มันเชิงแดงๆหน่อยแต่ว่า บอกไม่ถูกว่ะ <laughs> เฮียมิด
Komm langsam.
แฮปปี้จ้าฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยดอกงามมากเลยว้าวดู กินได้แล้วเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวมันมีนั่นๆเจ้าของ มันมีเป็นขาเห็นปะคะ วงแหวน กินได้แล้วเนาะ แต่ยังไม่เคยกินสักทีเลยค่ะดู สวยมากดอกไม้ พี่ชะแนกตัวน้อยๆออกไปได้แล้วเห็นไหมจ๊ะอยากเจอเห็ดไข่แต่อันสองดอกนั้น เอาทิ้งบ่แน่ใจจ้ะจมูกบ่ได้กิน <laughs> ดูค่ะเห็ดแพรพี่เห็ดไข่มุกอะค่ะพูดง่ายๆเนาะ ใครรู้บอกเลยเด้อกินได้ไหมคะเป็นเขาแบบเขาจะเป็นขาสีชมพูแล้วก็มีวงแหวนเนาะค่ะเห็นไหม แล้วก็จะเป็นแบบนี้เห็ดไข่มุก เนาะเห็ดผึ่งหวานเริ่มออกแล้วค่ะไปต่อจ้ะเสียงรถเข้ามา เอาต้นไม้เนาะค่ะ ไปต่อนี่ เห็ดไข่มุกอีกแล้วนะคะเนี่ย แต่ไม่เอาหรอกค่ะ บางคนก็กินเนาะไปต่อ เห็ดไข่มุกไหม ดูวืดดอกงามอีหลี แต่ตัวนี้บ่มีอันบ่มีปอก เอาพัสันมันจะมาฮับลิงมันจะมา อันนี้เก็บจ้ะโอ้ยมันไม่น่าขึ้นเลย เนอะเน เฮกซ์เพส
Ja.
เห็ดผึ้งเลือด <laughs> แต่บ่เอาดอกจ้ะ เห็ดอะไร โอ้ยเก็บแน่นอน <laughs> เห็ดพิษ
Oft in der Nähe.
อุ้ยเห็ดพิษ <laughs> ใหญ่งามดีกูส เห็ดอะไรเห็ดผึ้งเลือดแก่แล้ว เห็ดผึ้งเลือดเอ้ยหนอนเจาะมาแล้ว น่ากลัวจังเลยฉันกลัวหนอน <laughs> เห็นไหมเพื่อนเห็ดผึ้งเลือดจ้ะดูแก่มาแล้วค่ะ ปล่อยให้หนอนทำพันธุ์ว้าวเพื่อนๆอุ้ยดอกที่สี่แล้วครับผม โอ้ยเก็บมาบตันสเน็กไป ว้าวสุดยอด เห็ดเริ่มออกแล้วจ้า ได้แล้วครับเพื่อน สุดยอดเลย ดอกที่สี่ เห็ดเริ่มออกแล้วค่ะอุ้ยธรรมชาติแป๊บเดียวอุ้ยแข็ง ปักปักปักเลย ต้องปิดค่ะ ว้าว สุดยอด บอกว่าขออีกสัก5 ดอกค่ะ5 ดอก จุ่มๆ ก็ได้เลยอันนี้ก็ไม่จุ่มเท่าไรหรอกค่ะไปต่อค่ะเพื่อน โอ้ย มีหมูบ่เนาะบัดนี้เดี๋ยว นี่ค่ะได้อยู่เดี๋ยวจะหาหมูนาง ต้องตาดีๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนโซ่นักเอ็นครอบเย็ด นี่ค่ะเพื่อนเห็ดผึ่ง อุ้ยดอกงามเริ่มออกแล้วค่ะ ว้าวสุดยอดดีใจค่ะเห็ดผึ่ง โอเคนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ1 2 3ดอกเห็นไหมจ๊ะ วันนี้วันที่20 23อ๋อมาเจอตะแพะพี่เนาะอุ้ย งามอยู่ตัวเงอ นึกว่าแต่สแน็กกี้ เฮ้ยจ้ะ มีแหวนด้วย มีแหวนวงแหวนด้วยเห็ดไข่มุก
Wachsen, wachsen, lassen wir.
อุ้ยดูเห็ดผึ่งเลือด
Ja, lass sie. Lass
เสียดายเนาะไม่กินเห็นป่ะจ๊ะ
Sie sind am Wachsen.
เห็นป่ะคะอุ้ยพูดกำลังบ่ขาดคำถ้าเจอบ่เอาดอกว่ะบ่เก็บว่ะ เห็นไหมผึ่งเลือดถ้าเสียดายเนาะบ่กินจ้ะ โซ่1 2 3 4 5ดอกเห็ดไข่มุกเนาะแต่ยังไม่เคยกินยังไม่กล้าคือกันเอาไปดูในสมุดก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกนี่ดอกแรกดอกสองแต่ดอกน้อยเอาทิ้งแล้วเพราะมันเน่า หนอนเจาะนะคะโอเคเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเห็ดเริ่มออกแล้วค่ะดีใจสุดๆค่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย